ปลาไม่ได้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะว่าสำคัญที่สุดคือเราต้องได้ภาพค่ะ พี่จ๋าขอบคุณนะคะ นี่นะคะคือความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองริมทะเลอย่างสมุทรปราการ เราพูดถึงเมืองริมทะเลเราจะนึกถึงชายหาด เราจะนึกถึงสถานที่ตากอากาศหาดทรายสวยๆ แต่ว่าเมืองสมุทรปราการเป็นเมืองริมทะเลริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีอีกบรรยากาศหนึ่งให้เราเห็นเพราะว่าที่นี่คือเมืองอุตสาหกรรม เมืองการค้า เรามองไปสุดตาเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งเรือขนส่งสินค้าเห็นท่าเรือ แล้วก็ที่สำคัญเสน่ห์ของสมุทรปราการก็คือว่าเขายังมีวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นให้เราได้ทำความรู้จักให้เราได้สำรวจกันนะคะคือตรงนี้เป็นเหมือนกับที่สาธารณะของชาวเมืองสมุทรปราการคืออยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะวันนี้ตูนไม่ได้มาเดินเล่นแลนด์มาร์คสำคัญที่สวยงามนี้ของสมุทรปราการคนเดียวนะคะ เพราะว่าตูนมีเจ้าบ้านที่จะพาเราทำความรู้จักกับเมืองสมุทรปราการให้มากขึ้น แล้วก็ทำความรู้จักกับการดูแลสุขภาพที่เจาะลึกเฉพาะบุคคลใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกายดูแลสุขภาพเล่นกีฬาเป็นประจำห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอตรงนู้นกันค่ะ และแน่นอนว่าเราเที่ยวสนุกแล้วเราก็ต้องเติมเรื่องสุขภาพดีนะคะ ตอนนี้ตุนอยู่กับเจ้าบ้าน คุณหมอเฮียงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอเฮียงเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการจากโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ ท่านนี้ก็คือเจ้าบ้านของเราเนี่ยแหละ วันนี้ที่ชวนคุณหมอมาเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยารับลมเย็นๆเนี่ยก็เพราะว่าตูนเนี่ยอยากจะปรึกษาคุณหมอเรื่องว่าตูนเป็นคนเดินทางเยอะ และอย่างเนี่ยเวลาตูนมาถ่ายทำรายการเดินทางไปที่ไหนต่างๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยตูนเดินประมาณคือเกินหมื่นเก้าแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นการตั้งใจที่จะเดินให้ได้หมื่นเก้าแต่ด้วยการทำงานมันเดิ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 นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถึงหมื่นไปเองก็อันนี้ถือว่าออกกำลังกายไหมคะ
อ่าใช่ครับ
สำหรับคนที่รักสุขภาพที่เหมือนเขาแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยเขามีอาการเจ็บป่วยเจ็บปวดอะไรกันบ้างไหมคะ หรือตูนผิดปกติ
ก็ส่วน <laughs> ส่วนใหญ่คนที่มาก็คือออกเยอะไปมาด้วยปวดมาด้วยออกจืนเส้นเอ็นอักเสบปวดเข่าปวดเท้า
อ ม อืม
ปวดเท้าเรื้อรังเขาเรียกรองช้ำนั่นแหละ
ลองช้ำ
ก็คือเอ็นฝ่าเท้าอักเสบก็เจอก็เจอบ่อยๆเอ็นเข่าขาด
อืม เอ็นเข่าขาด
พวกนักกีฬาเนี่ยพวกนี้ก็ต้องใช้พวกเวชศาสตร์การกีฬาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืมเวชศาสตร์การกีฬาเนี่ยดูแลใครได้บ้างขั้นตอนไหนบ้างตอนไหนควรจะมาหาคุณหมอแล้วอย่าไปดูแลตัวเองหรือมันไม่ใช่การดูแลตัวเองแบบทั่วๆไปนะ
มันก็ใช้ได้กับทุกกลุ่มฮะมันเป็นศาสตร์เป็นความรู้นะฮะ
ค่ะ
คือคนทั่วไปเนี่ยที่ที่รักการออกกำลังกายนะฮะตั้งแต่การเตรียมร่างกายการ warm up หรือแม้กระทั่งอาหารการกินนะว่าการต้องกินอาหารแบบไหนเพื่อให้สร้างกล้ามเนื้อยังไงแล้วก็ระหว่างออกกำลังกายต้องออกท่าไหนเพื่อให้กล้ามเนื้อได้มันนี้ได้แล้วก็ให้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีการบาดเจ็บหรือสุดท้าย
อืม เพราะว่ากีฬาแต่ละอย่างก็จะใช้
อ่าจะใช้กล้ามเนื้อแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
กล้ามเนื้อใช้ข้อที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนั้นเราก็จะดูแลเป็นพิเศษซึ่งคุณหมอก็จะแนะนำให้
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ระหว่างที่ออกกำลังหรือระหว่างเล่นกีฬาอย่างเงี้ย อ่าอย่างนักบอลเนี่ยก็จะมีท่าท่าวิ่งท่าไหนให้ให้ไม่บาดเจ็บหรือแม้กระทั่งว่าโดนเสียบแล้วเวลาล้มเนี่ยต้องล้มยังไงให้เข่ามันไม่บิดให้เอ็นไม่ขาดล้มไปแล้วปุ๊บมีปัญหามีเอ็นฉีกขาดเนี่ยจะต้องรักษาต้องพักฟื้นยังไง
และสำหรับคนที่ออกไปแล้วเจ็บไปแล้วและเจ็บเป็นประจำ <laughs> เราจะดูแลตัวเองยังไงได้บ้างคะคุณหมอ
ถ้าแบบมีอาการแล้วอ่ามีอาการบาดเจ็บแล้วเราก็ต้องก็ต้องมาดูอันนี้เป็นต้องเข้าสู่ process การรักษาแล้วก็ต้องมาเจอ อ่าคุณหมอนะฮะหมอก็จะดูว่าเอ้ยมันสามารถหายหายได้เองไหมแต่หายได้เองด้วยการ
อืม
อ่ารักษาด้วยการกินยาการทำกายภาพฉีดยา
ถ้าสมมติว่าร่างกายเราเริ่มแสดงอาการเจ็บเล็กเจ็บน้อยบางทีก็อาจจะนำไปสู่เรื่องที่ใหญ่ได้
เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นก็อย่าเก็บเอาไว้กับตัวเองนะคะเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนพบแพทย์ด่วนค่ะ <laughs> นี่แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เป็นเหมือนสวนสุขภาพใจกลางเมืองสมุทรปราการนะคะเรามานอกจากจะได้ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยามองไปเห็นความเป็นเมืองท่าแล้วเราก็จะมีเครื่องออกกำลังกายมากมายตุนรบกวนคุณหมอเป็นเทรนเนอร์ให้ตุนห้านาทีได้ไหมคะ
โอเคได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายพร้อมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคุณหมอเฮียงกันค่ะ ให้คุณหมอเลือกเครื่องดีกว่า อ่า ดีจังเลยเหมือนมีเทรนเนอร์มาช่วยเราออกกำลังกายให้ได้ถูกวิธีนี่ อันนี้เครื่องนี้เรารู้จักกันดีที่บ้านเรียกว่า Abdominizer <laughs> คุณหมอคะงั้นตูนขอคัมภีร์ดูแลสุขภาพจากคุณหมอดีกว่าออกกำลังกายแบบไหนแค่ไหนถึงได้สุขภาพ minimum
<laughs> minimum คือก็คือส่วนใหญ่ถ้าออกออกแบบปกติแอโรบิกพวกนี้ก็คือเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดมันจะมีสองประเด็นก็คือหนึ่งระยะเวลาระยะเวลาคือออกกี่นาทีสองคือความหนักเบาระยะเวลาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีสักสิบห้านาทีขึ้นไปนะฮะความหนักเบาเนี่ยก็คือถ้าตามทฤษฎีก็คือต้องให้หัวใจมันเต้นเร็วถึงระดับหนึ่งให้มากกว่าสักหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งแต่เอาความรู้สึกเราง่ายๆก็คือเริ่มเหงื่อออกอะเริ่มเหงื่อออกก็เริ่มเหนื่อยเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ในเวลาประมาณสักสิบห้านาทีนี่โอเคแล้วเหนื่อยก็เป็นไปได้
อ๋อคืออย่าออกจนถึงขนาดพูดไม่ได้
อันนั้นคือเยอะเกินไป ใช่ เพื่อนผมคนหนึ่งไปออกกำลังที่ฟิตเนสแล้วเขาไม่เคยมีโรคหัวใจมาก่อนนะ แล้ววันนั้นอยู่เขาแน่นหน้าอก แล้วก็หัวใจหยุดเต้น
อืม
แต่คนที่ออกกำลังอยู่ข้างๆเขาเป็นหมอหัวใจเขาก็เลยรอดมาได้
เพราะฉะนั้นวันนี้การที่ตูนออกกำลังกายกับหมอ ก็คือสิ่งที่การันตีความปลอดภัยของตูนได้ดีที่สุด
จริงการการป้องกันแล้วก็การ คือป้องกันยังไงคือไม่ได้ออกหนักเกินไป แล้วก็ดูแลสุขภาพ การตรวจสุขภาพสม่ำเสมอการเช็คเดี๋ยวเพราะการออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องเช็คเรื่องของโรคหัวใจ บางคนเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแต่ว่าไม่มีอาการก็ได้นะถ้าไม่มาเช็คก็อาจจะไม่รู้นะฮะ
คุณหมอคะและอย่างชาวสมุทรปราการเนี่ยที่เขารักสุขภาพเนี่ยเขาจะสามารถปรึกษาคุณหมอได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ถ้าถ้าเป็นที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้มันมีหลายช่องทางฮะทางออนไลน์ก็ได้หรือว่าทาง มามาพบที่โรงพยาบาลก็ได้ถ้าหลักๆก็ที่โรงพยาบาลก็ที่โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีเปิดเป็นคลินิกนอกโรงพยาบาลนะฮะคนไข้ที่มีประกันสังคมก็สามารถไปตรวจได้
ค่ะ อืม
มีทั้งทั้งหมดสี่ที่นะฮะแล้วก็มีที่ซอยมังกรมีตลาดทิพย์นิมิตร
ค่ะ
มีประชาอุทิศแล้วก็จะมีไบเทคบางนา
อู้คือกระจายทั่วเลย
ใช่ครับ
จังหวัดสมุทรปราการใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะอย่าลืมว่าเรารักสุขภาพเราออกกำลังกายแล้วอย่าลืมดูแลร่างกายเราให้พร้อมแก่การออกกำลังกายแบบนี้ไปได้นานๆด้วยค่ะนี่ตุนทำถูกใช่ไหมเพราะว่าตุนออกกำลังกายแล้วตุนยังพูดไปได้ด้วยโดยที่ตุนไม่เหนื่อยหอบ
ไม่เหนื่อยมาก
อ่าไม่เหนื่อยมากเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะปวดขาหรือเปล่าแค่นั้นแหละค่ะถ้ามีมีปวดเดี๋ยวตุนโทรหานะ